สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ ในคลิปนี้มีเรื่องของน้องกันธนวัฒน์กองกลางทีมชาติไทยจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ออกมาพูดถึงนิชิโนะอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทย แล้วก็มีเรื่องของโค้ชแบบนี้เหมาะสมจะคุมทีมชาติไทยจะเป็นใครติดตามกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่เรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทย แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ ห้าหมื่น sub ไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ไปคุยจัดเต็มถึงเนื้อหากันเลยช่วงแรกไปคุยถึงน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกันหน่อย กองกลางทีมชาติไทยของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับ อย่างที่ทราบว่าในเกมอุ่นเครื่องนัดที่ผ่านมาที่เลสเตอร์เจอกับวีคอมเนี่ยน้องกันธนวัฒน์ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องในฐานะตัวสำรองนะครับกำลังเล่นได้ดีเลยมีโอกาสจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมหลุดไปยิง แต่ทว่าเล่นได้แป๊บเดียวเจออาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกซึ่งน้องกันธนวัฒน์ในเกมนั้นเนี่ยจากสื่อมวลชนของอังกฤษรวมไปถึงตีบทสัมภาษณ์ของโค้ชเลสเตอร์ซิตี้นะครับเขาก็ชื่นชมว่าน้องกันธนวัฒน์เป็น นักเตะที่ตอบสนองเข้ากับวิธีการเล่นและแท็กติกของโรเจอร์เฮดโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ได้เป็นอย่างดี แต่น่าเสียดายที่อยู่ในสนามได้แป๊บเดียว และเขาก็เปิดเผยถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บณตอนนี้เนี่ยถือว่ายังไม่หนักเท่าไหร่แต่ต้องใช้เวลาพักฟื้นพอสมควรนะครับ ซึ่งก็ให้กำลังใจน้องกันธนวัฒน์กันอยากให้เขาหายเจ็บกลับมาไวๆ เพราะตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่กำลังดีสำหรับน้องกันธนวัฒน์นะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบว่าทีมชาติไทยเนี่ยได้ทำการแยกทางกับโค้ชนิชิโนะใช่ไหม ซึ่งน้องกันธนวัฒน์นะครับล่าสุดก็ได้ออกมาเผยถึงโค้ชนิชิโนะด้วย เพราะว่าโค้ชนิชิโนะเนี่ยก็เป็นคนให้โอกาสน้องกันธนวัฒน์ในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้โอกาสลงเล่นแบบเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ให้อิสระในการเล่นพอสมควร ซึ่งน้องกันธนวัฒน์ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับ ขอบคุณโค้ชอากิระนิชิโนะ เพราะว่าน้องกันก็ทราบข่าวเหมือนกันนะครับ ว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็ได้ทำการแยกทางกับโค้ชนิชิโนะ น้องกันก็อวยพรให้โค้ชนิชิโนะประสบความสำเร็จในเส้นทางต่อไป และเขาก็ขอขอบคุณสำหรับโอกาสที่มอบให้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องกันธนวัฒน์ที่ได้ออกมาเผยถึงโค้ชนิชิโนะนะ นอกจากนี้ก็มีนักเตะคนอื่นๆนะครับ ออกมาเรียกได้ว่าขอบคุณโค้ชนิชิโนะมากมาย ในส่วนของนักเตะทีมชาติไทยนะครับ พี่เจชนาธิปสงกระสิน พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะครับ อ่ะ ก็เป็นเรื่องของน้องกันธนวัฒน์ที่มาฝากมาอัปเดตกันนะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจสำหรับน้องกันธนวัฒน์ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ รวมไปถึงในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยโค้ชคนต่อไปที่จะเข้ามาคุมเนี่ยผมเชื่อว่าน้องกันธนวัฒน์ก็จะเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่นอน ถ้าเกิดแมตช์ไหนที่เขามาได้ แล้วมันอยู่ในช่วง FIFA Day นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นนะครับขยับมาพูดถึงโค้ชคนใหม่ทีมชาติไทยกันหน่อยถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าใครจะเข้ามาคุมทีมชาติไทยแทนที่ของโค้ชอากิระนิชิโนะที่เพิ่งถูกปลดไปนะครับบางกระแสก็เชียร์โค้ชต่างชาติบางกระแสก็เชียร์โค้ชไทยนะครับและตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยก็มีข่าวลือมากมายว่ามีโค้ชชาวสเปนชาวเซอร์เบียชาวบราซิลสนใจยื่นโปรไฟล์เข้ามานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องฟังหูไว้หูนะสำหรับข่าวพวกนี้และแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงในตอนนี้โค้ชที่เป็นชาวไทยที่มีโปรไฟล์พร้อมจะคุมทีมชาติไทยจบ pro license ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ไม่รู้ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลจะเลือกใครส่วนตัวถ้าให้ผมตอบว่าโค้ชคนไหนเหมาะสุดที่จะคุมทีมชาติไทยเนี่ยผมไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าโค้ชคนไหนเหมาะแต่โค้ชทีมชาติไทยคนต่อไปเนี่ยผมขอพูดในมุมมองของผมแล้วกัน โค้ชคนใหม่ทีมชาติไทยนะครับสมาคมต้องเป็นคนกำหนดสเปคขึ้นมาและเป็นคนเลือกมาคือหน้าที่อย่างประธานเทคนิคโรมาโกชาเนี่ยสำคัญสุดๆนะครับเขาต้องคิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยเหมาะกับสไตล์การเล่นฟุตบอลแบบไหนตั้งสเปคโค้ชคนนั้นขึ้นมาแล้วก็ดูโค้ชฟุตบอลในโลกใบนี้ว่ามีคนไหนบ้างที่เหมาะจะคุมทีมชาติไทยก็เลือกคนนั้นมาไม่รู้ว่าจะเป็นโค้ชไทยหรือต่างประเทศแต่ขอให้ตรงกับสเปคที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลวางเอาไว้และเข้าใจในฟุตบอลไทยและพร้อมจะทำงานแบบเต็มที่แบบจริงๆจังๆ คือปกติเนี่ยเวลาทีมชาติไทยเราเรียกโค้ชนะครับ ค่อนข้างจะแปลกนิดนึงคือเราเนี่ยจะเลือกโค้ชจากที่โค้ชเขาส่งโปรไฟล์เข้ามา ซึ่งมันไม่ได้เกิดจากอยากได้โค้ชคนนี้แล้วไปดึงมานะครับซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างผิดหลักและไม่ค่อยมีทีมชาติทีมไหนเขาทำกันแบบนี้นะครับ คือพูดตามตรงนะครับถ้าอยากได้โค้ชคนไหนก็ไปเจรจาดึงมาไม่ได้แบบเปิดรับสมัครโค้ชแบบที่ผ่านมาแบบนี้นะครับแต่มันก็จะมีคำพูดที่ว่า ถ้าโค้ชคนนั้นน่ะมีงานอยู่มาไม่ได้แล้วทำยังไงยกตัวอย่างอ่ะถ้าสมมุติว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลอยากได้โค้ชแบนโค้ชโองหรือว่าอิชิอิเฮดโค้ชที่ทำงานในฟุตบอลไทยลีกซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีแท็กติกที่น่าสนใจเป็นโค้ชหนุ่มไฟแรงนักเตะไทยเชื่อมั่นสุดๆแต่ทุกคนเนี่ยมีสังกัดมีสโมสรมีสัญญาอยู่กับสโมสรอยู่แล้วนะครับเพราะมีการทำอยู่ แต่ในโลกของฟุตบอลนะครับถ้าอยากได้จริงๆมันก็มีวิธีถ้าเกิดสมาคมกีฬาฟุตบอลมองว่าเหมาะสมและโค้ชคนนั้นก็มีใจอยากมาคุมทีมชาติไทย มันเป็นเรื่องปกติของโลกฟุตบอลก็ทุ่มเงินฉีกสัญญามาครับซึ่งเรื่องแบบนี้ฟุตบอลทั่วโลกเขาก็ทำกันทั้งนั้นผมมองว่ามันจะดีกว่าที่เราไปเอาโค้ชที่ว่างงานยื่นโปรไฟล์มาให้เลือกแต่นี่อ่ะถ้าเกิดเลือกแบบที่ผมบอกเนี่ยเราเป็นคนกำหนดเราเป็นคนเลือกเองมันจะดีกว่าไหมครับเราก็เห็นแล้วว่าการเลือกโค้ชที่ยื่นโปรไฟล์เข้ามาเนี่ยในช่วงหลังของทีมชาติไทย มันไม่มีโค้ชคนไหนที่จะ work เลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีทีมชาติที่ประสบความสำเร็จเขาทำกันหรอกนะครับ เพราะมันเนี่ยไม่ตรงกับแนวทางไงซึ่งถ้าเกิดเลือกเองอยากได้คนนี้ไปดึงมาเนี่ยมันจะตรงกับแนวทางที่ฟุตบอลไทยอยากให้เป็นนะครับ ซึ่งผมมองว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ๆบ้างเพราะเห็นว่าการทำงานแบบเดิมๆเนี่ยมันก็ผลลัพธ์ออกมาแบบเดิมๆชอบคนไหนดึงคนนั้นเข้ามาพูดง่ายๆแต่จริงๆมันก็ทำยากนะครับแต่ถ้าเราไม่ลองทำมันก็วนลูปเดิมอันนี้นะครับเป็นแนวคิดของผมเพราะผมไม่เห็นว่าบ่อยว่า มาอีกแล้วโค้ชคนนู้นคนนี้ยื่นโปรไฟล์เข้ามาแต่ผมไม่ไม่ได้เห็นว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแบบเฮ้ยอยากได้โค้ชสเปคแบบนี้ ต้องเรียนรู้ฟุตบอลไทยแบบตั้งสเปคขึ้นมาแล้วก็ชี้เลยว่าสมาคมอยากได้โค้ชคนนี้มาคุมทีมชาติไทยแล้วก็ไปเจรจาดึงมาหรือถ้าเกิดมีสัญญาก็ฉีกสัญญาซึ่งเราไม่ค่อยเห็นนะครับแต่เรากลับเห็นในระดับทีมชาติที่เขาประสบความสำเร็จก็เป็นอย่างนี้กันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากก็ลองดูนะครับก็รอติดตามผมคิดว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเขาก็มีวิธีแก้แล้วก็น่าจะมีสเปคในดวงใจแล้วแหละแล้วก็โค้ชทีมชาติไทยคนใหม่เนี่ยผมพูดนะครับต้องรีบแต่งตั้งให้เร็วอย่าเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับเพราะมันไม่เป็นผลดีต่อทีมชาติไทยถึงแม้ว่าถ้าเกิดทัวร์นาเมนต์ปลายปีนี้อย่างรายการฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับอาจจะเลื่อนแต่ถือว่าทีมชาติไทยต้องมีโค้ชทำงานนะครับอย่างน้อยไม่มีโปรแกรมการแข่งขันโค้ชก็ต้องทำงานรู้จักนักเตะไทยแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าลีกเตะไม่ได้อีกแล้วตั้งโค้ชมาก็ให้เขาทำงานเกี่ยวกับเยาวชนก็ได้นะครับสุดท้ายยังไงก็ต้องมีโค้ชคือไม่มีทีมไหนหรอกครับที่จะปล่อยให้โค้ชทีมชาติว่าง สองสาม เดือนน่ะไม่มีครับสุดท้ายแล้วก็ต้องรีบแต่งตั้งให้ไวเพื่อเขาจะได้มาทำงานเพราะงานของโค้ชอ่ะมันไม่ใช่แค่การคุมทีมอย่างเดียวนะครับมันต้องทำการวางระบบปั้นเยาวชนต่างๆให้เขาช่วยดูเรื่องเยาวชนทำกันเป็นกระบวนการก็ก็โอเคนะครับซึ่งผมย้ำว่าเราก็ต้องรีบแต่งตั้งโค้ชให้ไวที่สุดนะคือฟุตบอลไทยเนี่ยพูดตามตรงนะครับชอบเป็นแบบจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แล้วค่อยเตรียมทีมซึ่งแบบนี้ก็เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้นะครับทีมที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องมีการวางระบบต้องเตรียมทีมกันยาวๆ ถึงจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ถ้าเกิดอีกสองเดือนแล้วมาตั้งก่อนจะเข้าทัวร์นาเมนต์โอ้โหยากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบแต่งตั้งเพราะทุกวันนี้เนี่ย ทุกทีมในบ้านใกล้เรือนเคียงของเราในอาเซียนเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเตรียมทีมกันหมดแล้วนะครับทีมชาติเวียดนามเนี่ยกำลังจะไปลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอ่ะเขาก็กำลังจะเก็บตัวนะครับส่วนมาเลเซีย ยู ยี่สิบ เนี่ยเขาก็เข้าแคมป์แล้วเพื่อเตรียมความพร้อมใน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนะครับแต่ทีมชาติไทยเราตอนนี้เรื่องของโค้ชก็ยังไม่มีการ official เลยว่าใครจะคุมช้าไม่ได้แล้วนะครับไม่งั้นโดนทีมอื่นแซงหมดบอกเลยอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพื่อนๆใน channel ต้องซุยคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับอันนี้ในมุมมองของผมที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันก็อยากให้สมาคมกีฬาฟุตบอลชอบคนไหนดึงคนนั้นถึงแม้จะมีสัญญาก็ลองหาวิธีแบบฟุตบอลอาชีพในต่างประเทศเขาทำกันอย่างเช่นกลาสโกว์เซลติกล่าสุดที่หาโค้ชใหม่ และอยากได้อังเก้อังเก้อยู่มารินอสมีสัญญาอยู่แล้วเซลติกอยากได้อังเก้เขาก็ไปฉีกสัญญาจากมารินอสและดึงอังเก้มาคุมนะครับเนี่ยครับ ที่เขาทำกันน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไปอย่างนี้แล้วนะครับไม่ใช่เปิดรับสมัครแล้วก็เลือกที่เขามาสมัครผมมองว่ามันไม่ work เท่าไหร่นะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับจากนั้นมาปิดท้ายกันที่เรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่าในรอบชิงปีฟุตซอลโลกเนี่ยเราเจอกับอิหร่านใช่ไหมแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อห้าต้องบอกว่าอิหร่านเนี่ยเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับเขาเป็นระดับโลกของแท้เขาอยู่อันดับหกของโลกนะครับอิหร่านเนี่ยเขาเป็นรองเพียงแค่สเปนบราซิลอาร์เจนตินารัสเซียและแค่โปรตุเกสเท่านั้นนะเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับเห็นได้ชัดว่าเขายกระดับไปไกลกว่าแต่ก่อนมากจริงๆนะครับซึ่งฟุตซอลทีมชาติไทยเราก็ถือว่าสู้ได้สนุกแล้วก็ยิงประตูอิหร่านได้หนึ่งประตูเป็นการปลอบใจด้วยนะครับ จากผลงานของปีฟุตซอลโลกเนี่ยทำให้ทีมชาติไทยของเรานะครับขยับอันดับขึ้นไปเป็นอันดับสิบเจ็ดของโลกแล้วนะครับผลงานในปีฟุตซอลโลกดีสำหรับฟุตซอลไทยนะครับโดยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่ามีคะแนนที่ขยับขึ้นไปอันดับสิบเจ็ดของโลกนี่ไม่ธรรมดานะครับเราเนี่ยเป็นรองเช็กเซอร์เบียญี่ปุ่นยูเครนอาเซอร์ไบจานโคลัมเบียปารากวัยอิตาลีแล้วก็พวกสเปนบราซิลอาร์เจนตินารัสเซียโปรตุเกสอิหร่านคาซัคสถานแล้วก็โครเอเชียนะครับซึ่งแต่ละชาติที่อยู่เหนือกว่าเราเนี่ยแข็งแกร่งทั้งนั้นนะครับแต่ฟุตซอลไทยเราเนี่ยผมมองว่ายังไงในฟุตซอลโลกครั้งนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับโค้ชหมีออกมาพูดหลังจบเกมที่แพ้อิหร่านเขาบอกว่ายอมรับเลยอิหร่านเนี่ยเขายกระดับไปอีกขั้นแล้วและในเกมที่ผ่านมาเนี่ยโต๊ะเล็กไทยผิดพลาดเยอะมาก แต่ก็ได้เห็นอะไรหลายอย่างที่ทีมต้องปรับปรุงและแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งตอนนี้ยังมีเวลาอีกหนึ่งเดือนก่อนที่จะฟุตซอลโลกจะเริ่มทัวร์นาเมนต์นะครับนอกจากนี้เนี่ยโค้ชหมีก็บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเขาในฐานะเฮดโค้ชทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขทีมให้ดีขึ้นอาทิตย์หน้าก็จะเรียกนักเตะกลับมาฝึกซ้อมต่อหลังจากตอนนี้จะให้พักสักแป๊บเพื่อ recovery ร่างกายและหลังจากนั้นเนี่ยจะมาแก้ไขข้อผิดพลาดก่อนไปลุยฟุตซอลโลกนะครับก็เรียกได้ว่าเอาใจช่วยอย่างเต็มที่นะครับฟุตซอลไทยผมมองว่ายังไงเราไปฟุตซอลโลกครั้งนี้สู้สนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยนักเตะก็มีความสามารถทีมเวิร์กก็โอเคนะครับแต่เท่าที่ดูในปีฟุตซอลโลกครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องปรับก็คือเรื่องของการเล่นเกมรับที่ไม่ดีเท่าไหร่สู้ยุคปูปิดไม่ได้นะครับ ความเขี้ยวน้อยไปหน่อยในส่วนของเกมรับมักจะเสียประตูง่ายเกินไปแต่ผมคิดว่านี่เป็นการบ้านชิ้นใหญ่และได้เห็นข้อผิดพลาดโค้ชหมีน่าจะปรับปรุงได้ดีก่อนจะไปลุยฟุตซอลโลกนะครับขณะที่เกมรุกก็ต้องเฉียบคมกว่านี้นะแล้วก็ในทัวร์นาเมนต์ปรีฟุตซอลโลกเนี่ยก็มีเรื่องน่ายินดีนะครับเพราะว่าพี่อาร์มศุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับกองหน้าฟุตซอลทีมชาติไทยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดอย่างมากก็คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ในรายการนี้ไปครองนะครับก็ไม่แปลกใจฟอร์มการเล่นแบบนี้เดอะแบกทีมชาติไทยได้สบายๆนะครับยิงก็คมความฟิตก็ได้เพราะว่าไปเล่นในลีกญี่ปุ่นและอีกอย่างนะครับตำนานอิหร่านยังชื่นชมว่า เวลาอิหร่านเจอทางฝั่งของพี่อาร์มศุภวุฒิทีไรเนี่ยเหนื่อยทุกทีก็เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นที่ยอมรับในระดับโลกจริงๆสำหรับพี่อาร์มศุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับก็แน่นอนครับผมมองว่านี่คือช่วงท้ายอาชีพฟุตซอลของพี่อาร์มศุภวุฒิและเพราะฉะนั้นเนี่ย แฟนบอลชาวไทยแล้วก็ติดตามพี่อาร์มให้ดีนะได้ดูเขาเล่นเหนือเหนือได้ดูเขายิงประตูคมๆนะครับแล้วก็หวังว่าในฟุตซอลโลกเนี่ยเขาจะยิงประตูพาทีมชาติไทยโชว์ผลงานให้ดีให้ได้นะครับอ่ะในคลิปนี้เนี่ยผมมีบทสัมภาษณ์ของพี่อาร์มศุภวุฒิเถื่อนกลางด้วยเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ปรีฟุตซอลโลกครั้งที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้างไปลองฟังกันนะครับ
เอ่อก็รู้สึกดีใจครับที่ที่อ่าคว้ารางวัลนี้ได้ครับ เพราะว่าอ่าตลอดระยะเกมที่ผ่านมาใน ห้า เกมมันก็ค่อนข้างที่จะอ่าไม่ได้ง่ายกว่าอ่าทุกๆแมตช์นะครับ แล้วก็ เพื่อนร่วมทีมก็ช่วยกันเล่นแล้วก็ส่วนตัวผมก็ทำผลงานได้ดีด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อ่าสู้ทุกแมตช์ครับ แล้วก็จนคว้ารางวัลนี้มาได้ครับ
วันนี้กับอิหร่านศุภวุฒิมองไงบ้างครับเก็บเกมที่เกิดขึ้นใน สี่สิบ นาทีนี้
อ่าผมว่าคิดว่าเป็นเกมที่ดีครับเพราะว่าผมก็ได้เรียนรู้กับทีมอิหร่านก็คือทีมระดับโลกครับเพราะว่าเราต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยครับแล้วก็เราต้องปรับในเรื่องของเรื่องของอ่าความผิดพลาดในเรื่องของเกมรับแต่วันนี้เราก็สู้ได้ดีครับแต่เราเสียจังหวะอ่าในเรื่องของเกมรับแล้วก็โดนโต้กลับมาเงี้ยซึ่งที่เราต้องต้องต้องเรียนรู้เราต้องทำให้ได้ครับ
รางวัลนี้จะมอบให้ใครเป็นพิเศษไหมครับ
อะไรครับ
รางวัลนี้มอบให้ใครเป็นพิเศษไหมครับ
อ่าก็รางวัลนี้ก็ผมมอบให้กับแฟนบอลแล้วก็เพื่อนร่วมทีมครับที่ที่อ่าช่วยกันเล่นครับอันดับแรกก็คือเพื่อนร่วมทีมครับที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ทำให้ผลงานผมออกมาดีครับแล้ว อันอันดับสองก็คือแฟนบอลครับที่ส่งกำลังใจมาให้พวกผมนักฟุตซอลทีมชาติไทยครับถึงแม้เราจะไม่ได้แชมป์ก็ตามแต่ผมคิดว่ารายการนี้มันเป็นรายการที่อ่าให้บทเรียนเราและให้สิ่งที่เราต้องไปแก้ไขให้ให้ข้ออ่ามันเป็นสิ่งข้อผิดพลาดของเราที่เราต้องไปแก้ไขครับก็ขอมอบให้แฟนบอลทุกๆคนครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ ห้าหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ